สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งสองสาธิตคือเก่าครับบรรยากาศค่ำๆมื้อนี้ <coughs> พาพี่น้องมา กินหอยแครงใหญ่ครับ ลองเบิ่งพี่น้อง <coughs> แนวบ่เคย <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัย หวัดลงคอพี่น้อง ว่ามันสิ แซ่บจวดส่ำใด กับแจ่ว ซีฟู้ดตำเองพี่น้อง เจาะ จักหน่วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหน่วยพี่น้อง หกหน่วยหอย หอยส่ำฝ่ามือ พี่น้อง หอยแครงยักษ์ ลองมือหน้าว่าแนวบ่เคย <laughs> เอาฝากยังไงพี่น้องก่อนที่ชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองสาธิตให้นะครับเป็นที่บ่พลาดในคลิปต่อไปชมเพื่อความบันเทิงพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านทุก สำรวมเลยเข้ามาติดตามรับชมทั้งสองสาธิตขอบคุณหลายๆครับผมเอามาแซ่บๆกันเลยครับพี่น้อง เมนูกับแกล้มมื้อนี้ อืม อืมจิ้มมันเกลียว โอ้ยโอ้ยลืมสอนบาดนี้ ไปบ้านก็สอนให้นะโอ้ย <laughs> พี่น้อง เป่าแห้งค่ำพี่น้อง อืม ต้มแบบ ต้มแบบสุกเลย เมื่อทอข้อมือนี่พี่น้องทอปั่นเลย ขออนุญาตใส่มือครับ อืม โอ้ หล่นปากพี่น้อง ว่าไงฮะ ออกกำปั้นนี่ล่ะ หน่วยนี่คือบ่าเนาะ สิบ่ได้เอาขวานจามออกพุ่นบ่ เล่นของใหญ่พี่น้อง เล่นของน้อยมา โดนจัดของใหญ่เลยนะว่ะ
อีพ่อเป็นรู้วิธีแกะ
เออ มามาลูกมาครับผม เอฟ ซี หน่อยเดียว ของใหญ่มันก็น่ามันนี่วะ โอ้ครับแจกเนี่ย โอ้ มึง แก้วคัก
อีพ่อนี่ไงวิธีแกะ
หอยแครงยักษ์พี่น้อง
นี่ไงวิธีแกะเขาแกะแบบนี้พ่อ
อืม อืมอืม ไม่เปื่อนอะไรแล้วเหรอ อืมเปื่อน เฮ้ยโอ้โห หน่วยใหญ่แห้งหมดเลย
พี่พ่อแกะไปไหนอ่ะ
ไปก่อน อืม มาพ่อแกะให้ดู ครับผมพี่น้องกันไว้
สวัสดีครั
อ่า
บ
มาแล้ว
แล้วทำไมของอีพ่อเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนั้นอ่ะ
อืมมันมืด มันทำแสงอีกมัน จะพ่อแกะให้เบิ่ง
ของอีพ่อเขาแกะแบบไหนอ่ะ
อู้ เต็มปากพี่น้อง มันออกเองมันนะของพ่อ หน่วยใหญ่ๆ เออ
มันออกเองเหรอ
ออกเองมัน พันธุ์ไหนวะนี่พี่น้อง มาแต่ประเทศไทยนี่อยู่บ่บุนี่
พันใส พันใสพันเอเชียพ่อ แบบนี้
อืมอืมอืม
พ่อนี่
อืมน้ำน้ำดื่มน้
มันคืออะไรอ่ะ
ำน้ำมัน
ทำไม
เออ น้ำมันออกเยอะ อืมอืมเห็นบ่เห็นบ่เสือเมื่อเห็นบ่เปลี่ยนเสือ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อบอก พ่อบอกแล้ว
คอคอคอ หนีบมือ
อืม
หนีบมือก็เป็นพ่อ
หนีบเนื้อ หอยมันหนีบตัว <laughs> ธรรมชาติหอยมันหนีบ อืม
ถ้าสายพันธุ์เอเชียพ่อ
โอ้ยมันใหญ่แห้งพี่น้อง พอกันกับกำปั้น โคตรแล้วโคตรแล้ว เคยเห็นก็ได้เห็น
ก็เห็น
อืมเขาก็เอามาขาย บ่หลายหรอกเห็นอยู่นี่ประมาณจัก
สี่หาหน่วย
ประมาณจัก สี่ห้าโลนี่ล่ะคือ
ใช่ไปก็เห็นกัน
มันแพงเขาก็บ่กล้ามาขายหลาย
ที่ว่าดินมัน
อู้เต็มคำ คำหนึ่งนี่ยำ
ขวดขวด
อืม
พ่อไหน ว่ามันมีแต่ดินทรายใช่ไหมพ่อ
อืม
เพราะว่ามันคือ
มันมีเพื่อนเถอะลูก
มันคือหอยเป๋าพื้นใช่ไหมพ่อ เห็นเขานิยมมากินเยอะ อร่อยไหม
อืม สุดยอด
เต็มปากเต็มคำ
อืม หล่นเด้อ
หล่นปากหล่นคำ พ่อเอาไม้มาทัดแกะ นี่พวกแกะแบบนี้พ่อ
เปิ่มเบิดอะลูก
พ่ออันนี้ค้างไว้สิบห้านาทีก่อน
อืม
เพราะว่า แล้วหาของมาแกะ
เพิ่นก็อยากรู้อยากเห็นคือกันพี่น้องเอ้ยใช่ล่ะ มันคัก อืม กำลังอยากรู้อยากเห็น ดื้อแรง
ต้องถือว่าแล้วว่าต้องถือว่ามีดผ่าเลยนะ
พูดไปหามีละบานบานมือเด้อบาน
มีดสิบาทนี่เอามานี่เอามานี่เลยเขาบอกกันสิมานี่เลยบอกอันนี้เขาปากเจ็บโอ้
อืม
ว้าว นี่มันเอาไม่ขึ้นพ่อ
อืมมามา
ขึ้นยากขึ้นเย็นมากพ่อ เอาขึ้นยากมากของให้หอยตัวนี้อ่ะ
<laughs>
ข้างหลังมันกล้านี่
อืมตัวใหญ่แห้งเลยผม
ตัวละสองสามโล
เออ
ที่ว่ากินเกือบหมดอ่ะ
ตัวละครึ่งโล อือหือ
ทำไมพ่อยังมีพลัง
โอ้พลังใจพลังเยอะ มัน
ไอตัวนี้นะ
เรียบร้อย
อร่อย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากอีพ่อแล้วไปขอเปลือกได้ไหม
เออ
เปลือกได้ ไปขอปั่นกันแล้วเลี้ยงเล่นๆ ปี
สุดยอด คักพี่น้อง อือหือ โอ้ โอ้โหเรียบร้อยพี่น้อง <coughs> หอยยักษ์ <coughs> จอดจาดฟาดบึ้ม เมนูกับแกล้มมาฝากพี่น้องมื้อนี้ ทั้งสองสาทิตย์มักกะกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องจังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจ รับชมทุกมื้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ น้องเปรม ไปเลยเด้อ